หาแม่หน่อย
เปิดเลยเปิดเลย
ว้าว
น้องลองเปิดเลย
วันนี้มีนาเลือกตัวอะไรคะ
เพิ่งมานะ
ช้างค่ะ
ว้าว ไอติมอะไรคะเนี่ย
สตรอเบอรี่
อ๋อ มีเม็ดๆที่หนูชอบด้วย ใช่ไหมคะ
ลองปิดดูสิปิดดิ
อันนี้มีนาลองกินสิ ลองชิมสิอร่อยไหม ช้อนมาลูก
เฮ้ย
ขยับให้หน่อย
ขยับให้หน่อย
ขยับขยับขยับ อ่า
น่ากินจังเลย ดูดิ
ตามแบ่งมาสิ
ได้แล้ว
ค่ะ อ้ำ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหม
ใช่อร่อย
อืม
ไหนดูสิ ว้าว กินโชว์หน่อย กินโชว์หน่อย
อืม
โอ้ น่ากินมาก อ้ำ นี่วันนี้มากิน swensens นะคะ
ทำท่าจิ้มทำท่าจิ้มไป
เมนูแนะนำของเขาช่วงนี้ก็คือข้าวเหนียว มะม่วง <laughs> มีลูกด้วย
มี นาดูลูกมันนี่
ว้าว
ว้าวอยากกินอ่ะ
กินไหม มีข้าวเหนียวด้วย มีท็อปปิ้งด้วย นี่
นี่อยู่ข้างบน
ตาตักไปเลย ตาตักไปเลย
แต่ข้างบนน่ะ
ค่ะ เอ้ยเอ้ย
มีนาเอาเลย
มีนาแกล้งตาเหรอ เอามีเด็กปล้นช็อกโกแลต ตาถล่มแล้ว <laughs>
ชิดขึ้นมา
ไปเลย ว้าว น่ากินมาก อ่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมา
อ่ะนะตักข้าวเหนียว
เอาตักไปเลย
ช้อนตาตักก็ได้ยังไม่ได้กิน
ต้องใช้สองอันอ่ะ
เอาเลย เอาตาจ้วง โอเค ว้าว เอาตาท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งมีอะไรบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ
ไหนคะ โอเค อันนี้ท็อปปิ้ง อ่ะอีกอันนึง นี่ ว้าว คุณยายเอาไปแล้วหนึ่งลูก อันนั้นอะไรคะ
อืมอืมอืม
น่าจะเป็นมะม่วง อ่ะข้าวเหนียว
นี่ก็มีขนมด้วย
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ วาฟเฟิล วาฟเฟิลกรอบ นั่นไง มีเด็กปล้นแล้วเรียบร้อย ท็อปปิ้งหนึ่ง อ่ะ ท็อปปิ้งอีกอันหนึ่ง
แม่มาตักให้ไหม
อ้าว
แล้วจ้า
แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว
โอ้
ช้อนกระดานเหรอ
อ่ะ
อืม
ช้อนกลาง เนี่ย
อ้าว
อุ้ยอร่อยลองชิมดูสิ
ว้าว น่ากินมาก จะตกไหมอะตกไปแล้วเนี่ย
อร่อยไหม
ดูสิเสียดายอ่ะ นี่ ตกไปแล้วข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวยัง เสียดายจัง ไอเขาปิ้งด้วย
น่ากินที่สุด อืม กำลังกินนะ
อร่อยไหมคะคุณยาย
อืม
อร่อย
อื
<laughs> มีเด็กตอบแทนแล้ว
ม อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
ไหนไหน
ที่สุด
อร่อยไหมคะวีนา
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
อืม อร่อยที่สุดเลยค่ะ
<laughs> ว้าว หมดยัง
เกือบจะหมดแล้ว
เกือบจะหมดแล้วอีกนิดนึงนะ
ขอข้าวเหนียวหน่อย
จะตกแล้ว
โอ้ เร็วดิ โอ้โห อร่อยไหมคะคุณตา
สุดยอด
สุดยอด <laughs> สุดยอดมะม่วง
คืออะไร
อร่อยไหมคะ
ที่สุดเลย สุดยอด
ได้กินละ
และยอดสุด
พี่ช้างกระโดดเหรอ เอ้ย อ้าว มาอยู่บนแก้วเฉยเลย หมุนได้ด้วย อ้าว หลุด หลุด หันหน้ามาสิ น่ารักจังเลย
ยายอยากเข้าห้องน้ำค่ะ
ลุม <laughs> ลุมร้าน
ตอนนี้คุณยายอยากเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ กำลังไซโคน้องมีนา
กำลังรีบเร่ง รีบกิน
รีบกินละรีบกิน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไหนทั้งไข่ถ้วยไอติมนี่หมดยัง
ไปดูดิหมดยัง ละลายหมดแล้ว เล่นอีก
นี่
<laughs> มีนาเสร็จยังคะ ไหนดูดิ อ๋อ ใกล้หมดแล้ว อีกนิดนึง ยิ้มหวานหน่อย เวลายิ้มหวานบายบายหน่อยแล้ว แล้วแล้วแล้ว